เดี๋ยวจะให้นักเรียนมองภาพนี้นะครับ จ้องไว้ตรงกลางแล้วเดี๋ยวเราจะมากระพริบดูที่ฉากตรงกระดานว่าจะเกิดเป็นภาพอะไร อ่ะ จ้องนานๆ ตรงจุดๆตรงจมูกนะ สี่จุดนั่นแหละ จ้องค้างไว้ อย่าละสายตาดิ อ่ะแล้วเดี๋ยว ถ้าครูเอาแผ่นนี้ออกให้เรียนกระพริบตาทีๆตรง กระดานนะ โอเคเริ่ม